แล้วเราก็มาถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยการสัมภาษณ์พระเอกของเรา Yong ต่อครับแป๊บนึง สวัสดีครับพี่ Yong ครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ออกมาใน YouTube
ผมขำตัวเองอ่ะ แล้วก็ขำนายด้วย นายคนที่ถ่าย
ครับ
ขำมากเลย
เรารู้สึกตื่นดีใจไหมครับที่เราเองได้กำลังจะเป็นดาวตลอดฟ้าแล้ว
พูดได้ ในขณะนี้เหรอไม่ดีใจเลย ไม่เสียใจด้วย
เรารู้สึกยังไงครับ
ยังรู้สึกกลางๆ กึ่งกึ่งกลางๆ เฉยๆครับ
โอเคครับนี่เป็น Executive Producer ต่อมาพูดถึงผู้กำกับครับเจ้าของกล้องเมื่อวานนี้ รู้สึกไงบ้างครับ
สองนิ้วครับ
ความจำกล้องความจำโทรศัพท์ผม เต็มเลยครับเมื่อวาน
เราเป็นไงมันเป็นเป็นผลงานที่น่าภูมิใจมากนะครับ เป็นผลงานวิดีโอวิดีโออันแรกของห้องสองสี่ทับสิบเจ็ด
ก็ตลกครับ
ตลกมากครับคุ้มค่าในการรอคอยได้ลงทุนนะหกสิบเมกเนี่ย สุดยอดครับผมมากครับ
บอยมาดูหน่อย
โอเคโอเคครับ